ฟอร์ดเอเวอเรสต์รถบ้านแท้ เพราะว่าไปซื้อมาจากบ้านลูกค้าเลยนะผู้ใดหา7ที่นั่งฟอร์ดเอเวอเรสต์คันนี้บอกก่อนว่าสวยคุ้มๆนะก่อนไหนก่อนอื่นครับนะมาสวัสดีครับพ่อกับไอเสมรถซิ่งคนหล่อคนเดิมคนดีคนนี้ จัดรถสวยรถครอบครัวรถบ้านราคาถูกให้พี่น้อง FC ไปทำมาหากินนะครับมา ตัวนี้เป็น ฟอร์ดเอเวอเรสต์ 2.0 นะไทเทเนียม รถปี 2020 20นะดูหัวน็อตไม่มีถอด ฝากระโปรงไม่มีถอดเลยนะ เครื่องนิ่งมาก นะติ๊กเกอร์อยู่ครบ ฝากระโปรงอยู่ครบ นะรถป้ายแดงมือเดียว รถบ้านแท้ๆ มาดูภายใน เกียร์ออโต้เบาะปรับไฟฟ้าทั้งซ้ายทั้งขวา เลขไมล์110,000 กิโลเมตร นะหลังคาสลูปนะดูผ้าหลังคายังไม่แกะเลยใหม่มากถุงยางยังอยู่ครบ นะรถบ้าน ตัวนี้ต้องครบกุญแจ2ดอกนี่คู่มือกุญแจอยู่ครบ นะลูกค้าจะได้สบายใจว่า ของแต่ง จากศูนย์ของเดิมกุญแจเดิมอยู่ครบภายในเบาะหนังสวยงาม นะสวยๆกริบๆนะ ฝาท้าย ระบบไฟฟ้า นี่หัวนน็อตไม่มีถอด หัวน็อตไม่มีถอดพรมกระดุม VIP นะสวยๆกริบๆนะสนใจรีบๆเลยนะจ้านี่ลูกค้ากำลังดูอยู่ นะ คันนี้ซื้อมาจากกรุงเทพ รถบ้านแท้ๆ แอร์เย็นช่ำๆออโต้ 2.0 ไทเทเนียมหลังคาสลูป นะใครมีรถบ้านจะขายไอ้เสมรับซื้อทั่วประเทศไทย นะจะขายจะเทิร์นมีบริการถึงหน้าบ้านปิดสัญญาให้ทันทีนะจ๊ะ อ้าวผู้ใดสนใจ ฟอร์ดเอเวอเรสต์คันนี้ 619,000 เดี๋ยวเบิ่งก่อนแม่นบ่ ใช่ 619,000 ฟรีดาวน์ผ่อน 10,000 จัดได้ทุกอาชีพมาเลยเกษตรกรค้าขายพนักงานบริษัทรัฐวิสาหกิจรับเหมาก่อสร้างเฮ็ดไร่เฮ็ดนาเฮ็ดสวนแม่บ้านรปภ.กรีดยางขับวินขับแก๊บขับหกล้อขับ10 ล้อขับแมคโครตัดไม้เผาถ่านเลี้ยงวัวเลี้ยงควายเลี้ยงหมูเลี้ยงหมาเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่ค้าขายรถเล่หาบเล่แผงลอยตลาดนัดคลองถมประมงทุกอาชีพฟรีดาวผ่อน 10,000 ไอเสมรถซิ่งจัดให้เป็นกำลังใจให้ไอเสมและก็ทีมงานพิมพ์คำว่าโคตรสุดโคตรสุดโคตรสุด ไอเสมของแท้ไอเสมคนจริงไอเสมจัดให้ไอเสมส่งฟรีฮอดหน้าบ้านโคตรสุดวัยรุ่น